นะลองมองแขนผมเป็นเสานะฮะแขนผมเป็นเสา เสร็จปุ๊บมันสั่นสะเทือนลักษณะนี้ เห็นไหมฮะสั่นสะเทือนลักษณะนี้ เห็นไหมครับว่าจุดไหนที่มีการสั่นสะเทือนเยอะที่สุด ปลายเสานะครับ แล้วก็ตีนเสา เห็นไหมฮะ เขาก็เลยหลีกเลี่ยงการที่จะต่อเหล็กนะครับ บริเวณโคนเสากับปลายเสานะครับ ไปต่อที่บริเวณกลางเสาแทน สวัสดีครับผมโตต่อเติมนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมาตรวจไซต์งานไซต์งานหนึ่งนะครับ ก็เป็นงานก่อสร้างบ้านพักอาศัย ซึ่งโครงสร้างบ้านหลังนี้นะครับ เป็นโครงสร้างหล่อในที่ทั้งหมด แล้วเราก็ทำการหล่อเองนะครับ เป็นบ้านสั่งสร้างที่ลูกค้าติดต่อมา ขั้นตอนงานตอนนี้นะครับ หลักๆเนี่ยก็เราทำการเทพื้นชั้นหนึ่งเสร็จหมดละแล้วก็กำลังจะขึ้นพื้นชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูข้างในกันผมผมต้องบอกว่าการเข้าไปในไซต์งานลักษณะเนี้ยครับถ้าไม่มีหมวกนะครับหรือว่าเดินเข้าไปด้านใต้เนี่ยค่อนข้างอันตรายมากๆเลย ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ที่จะต้องระวังเพราะว่าเข้าไปเราไม่รู้ว่าอะไรหล่นลงมาบ้าง แล้วก็ด้วยความที่ผมนะครับปกติในการถ่ายทำคลิปเนี่ยจะไม่ค่อยใส่หมวกอยู่ละบางจุดนะครับอาจจะไม่ได้เดินพาเข้าไปดู เพื่อเป็นการป้องกันความปลอดภัยด้วยไปดูกันดีกว่าครับ หลักๆนี่เลยนะครับในหน้างานของเราเราจะมีการสั่ง วัสดุเข้ามาเตรียมทั้งหมดครับเหล็กส่งเหล็กเส้นอะไรเนี่ยต้องพร้อมสำหรับการทำงาน เพราะว่าความที่ช่างเขาทำงานนะครับ จะเร็วมากๆ แล้วถ้าของขาดเนี่ยจะทำให้เราเปลืองงบประมาณในส่วนของค่าแรงไป พี่หนึ่ง ช่างช่างผม นี่ครับเห็นจุดนี้ไหมจุดนี้นะครับเป็นการค้ำยันตุ๊กตา ซึ่งตุ๊กตาค้ำยันของเราเนี่ยผมเลือกใช้เป็นนั่งร้านเหล็กทั้งหมดนะครับ พวกนี้เนี่ยมันสามารถใช้ต่อได้นะครับ ข้อดีของมันคือใช้ต่อได้แล้วก็ทำงานง่าย มีป๊อปมีนั่งร้านนั่งร้านก็ใช้เป็นสองชุดเลย ชุดเล็กชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ชุดใหญ่อีกชุดหนึ่ง นะครับ พอตั้งก็จะพอดีกับขนาดของ คานของเรา แล้วแล้วก็เดินเหล็กครับเป็นรางรถไฟแบบนี้เลยเห็นไหมมีการเชื่อมติดเอาไว้ ซึ่ง detail การเชื่อมตรงนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเราเชื่อมแน่นเกินไป หรือว่าเชื่อมแบบว่าไม่ถูกวิธีจะทำให้แกะแบบยากครับ การเชื่อมเราจะแต้มนะครับ แต้มแค่ฝั่งเดียวในทุกๆช่วง สมมุติว่าเราแต้มฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็จะแต้มฝั่งเดียวกัน นะครับ เราจะไม่แต้มทั้งสองฝั่งอย่างนี้เลย เพราะว่า จะทำให้เราแกะแบบยาก แล้วแกะเนี่ยมีโอกาสที่เหล็ก พวกนี้ครับเหล็กรูปพรรณเนี่ยเกิดการเสียหายนะครับ ผมจะเลือกแต้มแบบดีๆ ข้างในนี้นะครับคานเนี่ยจะต้องถูกปรับระดับนะครับ ให้ถูกต้องทั้งหมด ซึ่งตัวที่กำหนดระดับได้เลยนะครับ ก็คือนี่เลยพื้นมัน นะครับ เป็น jack base แล้วก็ U-head ปรับระดับให้ถึงกับพื้น ชั้นสองที่เราต้องการจะเทพื้นคาน นะครับ แล้วก็หลังนี้มีประเด็นดราม่าในโซเชียลแรงพอสมควรนะครับ เป็นคลิป TikTok ที่ผมปล่อยไปนะครับ ยอดวิวประมาณน่าจะเกือบเกือบล้านละ ก็คือเรื่องของการต่อเหล็ก การต่อเหล็กนะครับ เข้ามาในนี้ดิร้อน ก็คือเหล็กเสาเนี่ยปกตินะครับ เวลาถ้าเป็นบ้านทั่วไปนะครับ ตามวสทหรือว่าสมัยก่อนที่เขาออกแบบมาเนี่ยประเทศไทยนะครับ ยังไม่ได้อยู่ในโซนที่มีแผ่นดินไหวเท่าไหร่ นะครับ การต่อเหล็กเสาเนี่ยเขาจะต่อกันที่ด้านล่างของเสานะครับ หรือตีนเสาก็คือในในบริเวณเสาเนี่ยเขาจะต่อเหล็กเต็มเส้นเลย มันไม่เกิดแผ่นดินไหวนะครับ จุดที่เสาเนี่ยมีโอกาสการแตกก็คือบริเวณกลางเสา เราจะเห็นภาพเสาแตกช่วงกลางเสาเยอะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านมาช่วงนี้นะครับ เหตุการณ์แผ่นดินไหวต่างๆ เริ่มเกิดขึ้นที่ประเทศไทย รอยแยกต่างๆนะครับ เริ่มมีการขยับตัว จุดนี้จึงเป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาออกมาตรฐานมาใหม่นะครับ เป็นของมยผนะครับ ที่ทำการต่อทาบเหล็กเสาบริเวณกลางเสา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแตกบริเวณกลางเสานะครับ เพราะว่าลองสังเกตดูครับ เรามองภาพง่ายๆเลยนะลองมองแขนผมเป็นเสานะฮะแขนผมเป็นเสา เสร็จปุ๊บมันสั่นสะเทือนลักษณะนี้ เห็นไหมฮะสั่นสะเทือนลักษณะนี้ เห็นไหมครับว่าจุดไหนที่มีการสั่นสะเทือนเยอะที่สุดอ่ะ ปลายเสานะครับ แล้วก็ตีนเสาเห็นไหมฮะ เขาก็เลยหลีกเลี่ยงการที่จะต่อเหล็กนะครับ บริเวณโคนเสากับปลายเสานะครับ ไปต่อที่บริเวณกลางเสาแทน จุดนี้ก็จะช่วยเรื่องแผ่นดินไหวได้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะต่อเหล็กให้ถูกต้องตามมยผนะครับ แล้วก็ถามว่าเหล็กมันยาวอยู่แล้วนะครับ มันสามารถขึ้นไปถึงชั้นสองได้ จะตัดต่อที่ชั้นล่างทำไมอ่ะต้องบอกอย่างนี้ครับ เหล็กมันยาวอยู่แล้วใช่ครับ แต่ว่าการต่อเสาต้องต่อชั้นเว้นชั้นนะครับ ชั้นล่างเราเลือกที่ทำการต่อก่อน พอถึงชั้นบนเราก็ปล่อยเหล็กเสานะครับ ให้ยาวขึ้นไปถึงระดับชั้นบนเลย ขึ้นชั้นบน หลังจากนั้นชั้นบนเราก็ไม่ต้องต่อแล้ว เพราะว่าเป็นเสาเต็มเส้น เราเลือกได้นะครับว่าชั้นล่างเนี่ยเราจะต่อก่อนแล้วค่อยตัด หรือว่าไปถึงชั้นบนเลยนะครับ แล้วค่อยต่อตรงนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ข้อสำคัญคือไม่ควรต่อที่ตีนเสาแล้วก็ปลายเสาครับ มาดูจุดนี้ครับนี่เลยนี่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 เห็นเห็นเห็นไหมครับว่ามันมีแบบนะครับ มีคานแล้วก็มีไม้ซึ่งแตกต่างกับแบบตรงนี้อ่ะตรงนี้นะครับที่มันมีไม้อยู่ข้างล่างเห็นไหมครับมีไม้รองอยู่ ด้านล่างตรงเนี้ยมันเป็นการหล่อพื้นนะครับ ซึ่งพื้นที่ผมทำการหล่อเนี่ยก็จะหล่อพร้อมกับคานไปเลย ผมจะไม่ทำการหล่อพื้นก่อนแล้วมาหล่อทีหลัง เนื่องด้วยความที่เขาเป็นพื้นห้องน้ำด้วยนะครับ มันจะเสี่ยงต่อการรั่ว ซึ่งถ้าบริเวณนี้มีการรั่วคอนกรีตไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ลงมาโอ้โหชั้นล่างเนี่ยเละแน่นอนนะครับฝ้าอะไรก็จะผุแตกหมดเลยทำให้เกิดความเสียหายมากกว่าที่ควร ผมก็เลือกที่จะหล่อพร้อมกันและทำได้ง่ายด้วย แต่ส่วนที่เห็นเป็นโล่งๆอย่างนี้นะครับ มีการเดินคานนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณห้องพักอาศัยอาจจะเป็นห้องนอนห้องต่างๆอะไรพวกนี้เราก็ทำการเดินคานและเทคานเต็มเลย ไม่ต้องเปิดหัวเหล็กนะครับเพราะพื้นข้างบนทั้งหมดเป็นพื้นที่วางด้วยแผ่นพื้นนั่นเอง เวลาวางแผ่นพื้นนะครับ เราจะเทคานเต็มหน้าตัดแล้วก็เอาแผ่นพื้นมาวาง แต่ถ้าเป็นพื้นหล่อในที่นะครับ ไม่ใช่แผ่นพื้นพื้น S อะไรเงี้ยเราต้องเปิดหัวคานเอาไว้เพื่อนำให้เหล็กมาเกี่ยวนะครับ มีบางที่มีบางที่เหมือนกันผมเห็น ทำคานคอดินแบบว่า ทำคานคอดินแบบเต็มเลยนะครับเทเต็มทั้งหมดเลยหลังจากนั้นเอาดินเข้ามาถมถมภายในพอถมดินเสร็จปุ๊บ ปูไวเมดแล้วเทถ้าให้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราผูกไวเมดแล้วเทพื้นเนี่ยพื้นนะครับจะไม่ถูกถ่ายแรงลงไปที่คานการถ่ายแรงเนี่ยจะเป็นพื้น on ground ซึ่งพื้น on ground ที่นี่เราก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู พื้นที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นพื้น on ground ก็คือพื้นเนี่ยจะมีการแบ่งจอยกับโครงสร้างไว้นะครับซึ่งพื้น on ground ตัวนี้มีไว้เพื่อจอดรถปกติจะเทหนาที่ประมาณ ยี่สิบ เซน นะเพื่อให้พื้นเนี่ยไม่แตกแล้วก็ปูไวเมดครับปูไวเมดแล้วก็เทซึ่งไวเมดก็จะมีความหนาตามที่วิศวกรคำนวณทั้งหมดมีการแบ่งจอยเอาไว้ไม่ให้ไปดึงโครงสร้างถ้าพื้นส่วนไหนเป็น on ground แล้วเราทำไปเชื่อมติดกับโครงสร้างไม่แบ่งจอยจะทำให้พื้นช่วงนั้นครับดึงโครงสร้างลงมาทำให้โครงสร้างเกิดการพังได้ต้องอยู่ในความควบคุมของวิศวกรเดี๋ยวเรามาดูอีกจุดนึงครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมจะต้องทำการสั่งเหล็กนะครับการดัดเหล็กผูกเหล็กเนี่ยจะต้องตัดตามขนาดมาแล้วถึงจะเอามาวางพาดนะครับเราไม่สามารถที่จะยืดเหยียดเหล็กด้วยความที่รถเนี่ยไม่สามารถสัญจรได้แล้วก็บางส่วนนะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานภายในพื้นที่ดินของเราได้ผมต้องทำการดัดเหล็กตัดเหล็กในออฟฟิศของผมก่อนครับแล้วก็ขนย้ายเหล็กมาซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมอธิบายให้ทางท่านเจ้าของบ้านไปแล้วท่านเจ้าของบ้านเข้าใจนะครับมันอาจจะมีบางส่วนที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนื่องด้วยถ้าเราลองคิดภาพครับถ้าเรามากางเหล็กตรงเนี้ยลองคิดภาพดูแล้วเราดัดเราตัดเรางอเหล็กนะครับผูกเหล็กตรงบริเวณพื้นหน้าบ้านรถที่สัญจรไปมาดูถนนดูถนนแคบมาก รถที่สัญจรไปมาสัญจรไม่ได้จะทำยังไงโอเคไหมครับเดือดร้อนกันทั่วบ้านทั่วเมืองโดนฟ้องร้องอีกมีปัญหากับบ้านข้างเคียงอีกจุดนี้ต้องระวังมากเห็นสแลนไหมสแลนผมกั้นไว้หมดแล้วเนี่ยก็คือเวลาทำงานนะครับผู้รับเหมาทำงานกับพื้นที่ตรงนี้ประมาณปีถึงสองปีผู้รับเหมาก็ย้ายออกแล้วแต่คนที่ต้องรับภาระมีปัญหาทะเลาะกับบ้านข้างเคียงต่อไปก็คือเพื่อนบ้านกับเจ้าของบ้านครับถ้าเกิดว่าบ้านพักอาศัยนะครับมีเพื่อนบ้านที่ไม่ถูกกันตั้งแต่เริ่มงานก่อสร้างแล้วเนี่ยสร้างปัญหาอะไรเงี้ยครับผมบอกเลยว่าบ้านอ่ะไม่อยู่ไปไม่มีความสุขหรอกครับเอาง่ายๆเลยนะครับเพื่อนบ้านเนี่ยเปรียบเสมือนเพื่อนหรือว่าคนคนหนึ่งในครอบครัวของเราเลยนะครับที่จะคอยเกื้อกูลถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับสมมุติเราไม่อยู่บ้านเขาก็เฝ้าบ้านให้เราได้นะครับมีอะไรก็แบ่งปันกันกินอย่างเงี้ยครับถือว่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างสำคัญและละเอียดอ่อนมากเรื่องของชุมชนอ่ะดูตัวนี้กันดีกว่าตัวนี้หลายๆคนอาจจะเคยเห็นมันแต่น้อยคนนะครับที่รู้ถึงมันจริงๆก็คือแผ่นพื้นสำเร็จรูปครับ แผ่นพื้นสำเร็จรูปเนี่ยครับเวลาขึ้นรูปมานะครับเขาจะเป็นลักษณะนี้การวางแผ่นต้องวางให้ถูกด้านนะครับอ่ะเรื่องของการวางแผ่นก่อนเลย เห็นไหมครับว่าเหล็กเนี่ยสมมุติว่าแผ่นพื้นตรงนี้นะครับมีความหนาอยู่ที่ห้าเซนถูกไหมครับ เหล็กจะอยู่ที่บริเวณด้านล่างเห็นไหมครับวัดขึ้นมาสองเซนเหล็กวัดจากผิวบนลงมาสามเซนอ่ะเหล็กเขาจะอยู่ที่ด้านล่างเห็นไหมครับเวลาเราวางแผ่นนะครับเราต้องวางเอาด้านนี้ขึ้นข้างบนนะด้านที่มีหูช้างอย่างเงี้ยขึ้นไปวางบนคานนะครับ ห้ามพลิกด้านนะ ถ้าพลิกด้านการรับแรงของแผ่นพื้นเนี่ยจะไม่ได้ทำตามที่วิศวกรคำนวณนะครับ ที่สำคัญนะครับ การตัดแผ่นพื้นเป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำอย่างยิ่งนะครับ ผมทำคลิปใน TikTok ไปค่อนข้างเยอะแล้ว เพราะว่ามีบางคนทำการบากร่องเนี่ยบากร่องแผ่นพื้นเพื่อให้เดินสลิปท่อได้นะครับ มีบางคนตัดแผ่นพื้นเลย เพื่อซอยขนาดแผ่นให้สามารถวางบนคานได้ อย่างเงี้ยครับ ตรงนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ เพราะว่าเหล็กเส้นตรงนี้ นะครับคือส่วนหนึ่งคือหัวใจของแผ่นพื้นเลยที่ใช้ในการรับแรง เหล็กพวกนี้ไม่เหมือนเหล็กทั่วไปนะครับ เห็นว่ามีขนาดเล็กมากๆ ไม่จำเป็นหรือเปล่าตัดทิ้งได้หรือเปล่าจริงๆไม่ได้นะครับ เหล็กเป็นเหล็กขึ้นรูปพิเศษที่สามารถรับแรงได้เยอะกว่าเหล็กเส้น round bar หรือ deform bar ทั่วไปนะครับ จุดนี้ห้ามตัดห้ามยุ่งกับมันเด็ดขาดนะครับ เราสามารถตัดแนวนี้ได้นะ ตัดแนวนี้ได้เลย อ่าตัดแนวนี้ได้ แต่ตัดแนวนี้ห้ามนะครับ ห้ามนะครับ เพราะว่าเหล็กจะอยู่ไม่ครบ ถ้าเหล็กข้างในอยู่ไม่ครบ การรับแรงทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร พื้นมีโอกาสพังได้ อ่า นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้เดินดูไซต์ซึ่งร้อนนะโคตรร้อนเลยเนาะ <laughs> อากาศแบบอากาศร้อนมากอะช่างทุกคนเวลาทำงานก็เห็นใจเขานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญที่จะเป็นตัวมัดใจช่างเลยที่มัดใจช่างได้ก็คือสไปซ์ เอ็ม ร้อย โหสปอนเซอร์อย่างเงี้ยหยิบมาสักถุงนึงนะครับ ให้เขาให้เขาทานระหว่างที่ทำงานเงี้ยโหงานเร็วครับงานเร็วสำหรับไซต์นี้ผมยังไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เนื่องด้วยความปลอดภัยนะครับ บางส่วนที่อาจจะต้องระวังนี่ช่างกำลังทำงานอยู่เงี้ยอาจจะมีเศษวัสดุบางอย่างนะตกลงมาได้ แค่ตะปูตัวเดียวนะครับ หล่นด้วยความสูงประมาณสามเมตรลงมาใส่หัวเราเนี่ย เป็นเรื่องได้เลยครับอย่างไรต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ